ถ้าสมมติว่าหนูเลิก
ค่ะ
หนูไม่เงียบ เพราะว่านี่คือขบวนสุดท้ายของหนู
อ่า
ถ้าหนูเลิกหนูต้องประกาศกร้าวว่าหนูเลิก
อ่า
เพราะหนูไม่สามารถรอได้นานกว่านี้แล้ว
อ่าอ่าอ่า
โอเคเพราะฉะนั้นไม่ใช่ค่ะไม่ใช่
แสดงว่าดาวรู้ว่าเขาก็เดาว่าเป็นดาวด้วยใช่ไหม
เพราะว่าอะไรรู้ไหมคะ เพราะว่าอยู่ดีแกงก็บอกเราว่าเนี่ยคุณแม่โทรหา
ค่ะ
เออ
โทรเป็น10สายเลย
อ่า
โทรไปหาเขาเป็น10สายเลยอะไรอย่างเงี้ย เราก็แบบทำไมเรื่องอะไร ตอนแรกเขาก็จะไม่รับเพราะว่าเขาทำงานอยู่
ค่ะ
แต่ว่าพอเห็นว่าแม่ดูแบบดู10สายอะไม่วางสักทีก็เลยรับ แม่ก็คือแบบแกงลูกเลิกกับพี่ดาวเหรอ แกก็เลยงงว่าแบบมันยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยรู้กัน ก็เลยเข้าไปดูว่าเอ๊ะมันยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ก็เห็นเหมือนกันว่าจะมีชื่อเราอะไรอย่างเงี้ย
อ่า แสดงว่าเราเป็นหนึ่งในนักร้องเสียงดีนะ
ก็ขอกราบพระคุณขอบคุณเอาไว้ตรงนี้ค่ะ
แต่ไม่เงียบแน่นอนถ้าเลิก
ถ้าเลิกไม่เงียบเพราะว่านี่คือเสียงรถด่วนขบวนสุดท้ายของฉันน้องไม่มีทางเงียบ
เออ
แกงเขาว่าไงบ้างพอมีเรื่องนี้เกิดขึ้นมา
เขาก็บอกว่าคุณจะไม่แก้ข่าวไม่ลงอะไรเลยเหรอ
เออ
เราก็เลยบอกว่าทำไมต้องลงด้วยอ่ะเพราะ
อ่า
มันไม่จริงใช่ไหม
ว่าถ้าคนที่ตามเราอยู่จริงๆเขาก็จะรู้ว่ามันไม่จริงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
อืม
แล้วก็บวกกับช่วงนี้หนูก็เนี่ยฝังตัวอยู่กับแต่กับโรงละคร แล้วเขาก็ฝังตัวอยู่แก่กับเด็กเจมอยู่กับเด็กเจมอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยไม่ค่อยมีเวลากันเท่าไหร่
ค่ะ
ด้วยพักหลังๆแบบว่ารูปคู่ของเรามันน้อยลงหรือเปล่าคะดาวหรือยังไงคะ
ด้วย หรอคะ
อืม
โอ้เพราะว่าหนูไม่ค่อยได้ทำคอนเทนต์ด้วยแหละอะได้ชาว
อืม
TikTok รอแป๊บนึงนะ
อ่า
รอแป๊บนึง
แล้วถ้านอกเหนือจากคุณแม่เองคนรอบแวดล้อมรอบตัวเรามีคนมาถามบ้างไหมคะ
มีคนมาถามไหม ไม่มีเลยค่ะ มีแค่คุณแม่เนี่ยแหละที่แบบตกใจอะไรอย่างเงี้ย
แสดงว่าคนรอบตัวรู้แล้วแหละว่าความสัมพันธ์ของเรามันยังคงปกติอยู่แหละ
ใช่ใช่ใช่เขาก็ค่อนข้างทราบเพราะว่าหนูก็จะมี close friend ของหนูที่หนูเอาไว้ลง แต่หนูแค่ไม่ลงให้ทุกคนดูเฉยๆอะไรอย่างเงี้ย
หรือว่าเราคิดว่าความหวานของเรามันลดลงไปไหมอะคะดาว
อะไรนะคะ
ความหวานของเรามันลดลงไปไหม
ว่าแย่จังเลย <laughs> ก็เอาจริงๆช่วงหลังๆก็ห่างประมาณนึงเหมือนกันเหมือนแบบ
อ่า
เขาเรียกว่าอะไรอะเวลาน้อยทั้งคู่ค่ะ แต่ว่าก็ทุกอย่างมันไม่มีปัญหาอยู่แล้วค่ะ
อืม
อย่างที่บอกว่าถ้าเลิกก็คงทุกคนจะได้รู้ค่ะไม่เงียบ
เออ พอมันเป็นข่าวจะต้องเพิ่มความหวานหน่อยหรือเปล่าหรือ speed ความหวานให้มันเยอะขึ้น
ก็คือต้อง
คอนเทนต์ต้องมีคอนเทนต์
กว่าเดิมเออ เออ
<laughs> พลิกวิกฤต
เออ
ให้เป็นวิกฤตกว่า ไม่หรอกไม่หรอกก็ เมื่อคืนเขาก็ลงร้องเพลงอะไรของเขาไปแล้วใช่ไหมก็เขาอยู่ญี่ปุ่นค่ะตอนนี้ก็เลยอาจจะยังไม่ได้ทำคอนเทนต์มากช่วงนี้ก็แต่ว่าไม่ใช่นะคะไม่ยังไม่ได้
เออ
แสดงว่าให้เขาลงหน่อยแบบว่าแก้ข่าวหน่อยอย่างเงี้ยเหรอคุณแกง
เลิก เขาลงเอง
อ๋อ
แสดงว่าตัวเขาว่าอยากแก้ข่าวใช่ไห้
เขาอยากแก
เขาว่าอยากแก้เขาว่าอยากแก้
มว่าไม่ใช่เขา
เขาก็เลยลงเพลงถึงเราซะหน่อย
เพราะว่า หนูก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาอารมณ์ไหนเพราะหนูก็หลับไปแล้วหนูตื่นมาหนูถึงเห็น
อ่า
ถือเป็นข่าวสะเดอกเคราะห์ไหมให้กับคู่เรา สะเดาะเคราะห์
มันไถ่ชีวิตโคกระบืออย่างเงี้ยเหรอแม่
ไปนอนลงศพอะไรอย่างเงี้ย
เออเลย
ได้ดิ ได้ดิเออ
เออสะเดาะเคราะห์
ก็มั้งคะก็แต่ก็ดีที่แบบอย่างน้อยคู่รักเสียงดีแล้วมันมาที่เราเสียงดีแล้วก็เออไม่เสียชี
อย่างน้อยก็เป็นคำชมว่าเสียงดี
ที่ ร้องเพลงมา20 ปี
อ่า
ได้อยู่
คุณดาวอันนี้คือครั้งแรกเลยหรือเปล่ากับข่าวแบบรักๆเลิกๆของเราอย่าง
ข้าวแบบนี้
โอ้
เงี้ยเออ
งงกันนะ
ยังไงครับแบบ คือการตั้งรับตั้งมือในการต่างๆในการรับข่าวมันยังไงบ้างคะ
ก็เมื่อกี้ก็ยังคุยกันอยู่ว่าเขาจะถามเรื่องอะไร ก็เลยแบบแอบถามพี่อาร์มเหมือนกันว่าเขาจะถามเรื่องอะไรพี่อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าก็คิดไว้บ้างแล้วล่ะค่ะว่ามันก็น่าจะเป็นเรื่องนี้แต่ก็สบายใจได้ค่ะไม่มีอะไรแล้วก็อยากให้ทุกคนอวยพรนะคะเพราะว่านี่คือขบวนสุดท้าย
รถด่วนขบวนสุดท้าย
อ่า
เพราะฉะนั้นหนูก็ไม่ได้อยากเลิกหรือไม่ได้อยากเริ่มต้นกับใครใหม่ค่ะ
โอเคพี่ดาวปีนี้ปีที่เท่าไหร่นะ
พี่
ปีนี้น่าจะเข้าปีที่6แล้วค่ะ
พี่ดาวรู้สึกยังไงเกี่ยวกับเรื่องของดาราที่ต้องมีภาพหรือว่ามีความหวานเสิร์ฟให้ตลอดลงโซเชียลอย่างเงี้ยจะถูกสงสัยแบบเนี้ยไปอีก
เดาว่าจริงๆแล้วอ่ะกลายเป็นว่าแต่ก่อนเราจะไม่ค่อยชอบลงกันเนาะแต่ก่อนการลงรูปคู่จะเป็นเรื่องที่แบบค่อนข้างยากมากๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่ามันก็ดีนะที่หลายๆคนเข้าใจแล้วก็ดูกันผ่านทางไลฟ์สไตล์มากกว่าแค่ดูผลงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะเรื่องลงรูปคู่ก็ถ้าทุกคนเปิดใจแล้วแล้วก็ใช้ไลฟ์ใช้ชีวิตตามปกติหรือว่าก็ไม่มีอะไรอะเราก็โอเคนะมันก็มีเป็นความน่ารักอีกแบบหนึ่งที่คนอื่นอาจจะไม่ค่อยได้เห็น
แต่เราไม่ได้กดดันเนาะว่ากับการที่จะต้องลงรูป
ค่ะ
ต้องลงทีเพิ่มขึ้นไหมอะไรอย่างเงี้ย
คู่เออ
ไม่เลยไม่กดดันเลยค่ะไม่ได้รู้สึกว่าต้องทำอย่างนั้น
อืม
หลังจากนี้คือจะไม่มีรูปดาวแล้วจะมีรูปคู่อย่างเดียว
พลิกวิกฤต
อีกวิกฤต
ให้เป็นวิกฤตการณ์ที่ยิ่งใหญ่ขึ้น
เออ
ไม่
ก็ไม่หรอกก็ยังยืนยันว่ายังแบบตามโอกาสอยู่
ยังตามโอกาสอยู่ใช่ค่ะใช่ใช่
แต่ล่าสุดแกงส้มเขาส่งสัญญาณมาแล้วว่าอาจจะปีนี้ปีหน้าที่สัมเขาล่าสุด
ปีนี้ จริงเหรอ
จริง
เฮ้ย
ได้ดูไหมได้ดูที่เขาให้สัมภาษณ์ไหม
ไม่ได้ดู หนูไม่ได้ดู
เขาส่งสัญญาณมาแล้วเขาบอกว่าที่ดาวให้สัมภาษณ์ก่อนหน้านี้ที่บอกว่าให้ถ้าถูกรางวัลที่หนึ่งจะเป็นฝ่ายไปขอ
ส่งสัญญาณแล้วเหรอคะ
เออให้ไปขอ
เขาเองอ่ะ เขาบอกว่าไม่ต้องถูกรางวัลที่หนึ่งเดี๋ยวเขาก็ไปขอเองได้
ว้าย
อ๋อเหรอ มาเลย
พร้อม
พร้อมก็พร้อมก็พร้อมเพราะว่าก็แบบก็นานแล้วอะเนาะก็นานแล้วแล้วก็เรื่องของ99งวดที่ผ่านมา
เออ
อ่า
ก็ไม่เฉียดเลยแม้แต่นิดเดียวทำไมเราถึงไม่ฉุกคิดอะแม่
ก็ไม่เฉียด อ่า
99เราก็ไม่ได้ฉุกคิดอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นก็ถ้ารอให้ถูกหวยอะชาตินี้ไม่น่าได้แต่ง
ไม่ได้
เออแต่
น่าจะได้เจออีกทีชาติหน้า
เขาอาจจะเอารางวัลที่หนึ่งมาให้เราเซอร์ไพรส์เลย
อ่า
เออ
คือด่า
แต่จริงๆก็คือไม่ได้เร่งเนาะจริงๆจากใจ
ไม่ได้เร่ง
โอเค
แต่มาเลยก็ได้
มาเลยก็ได้
พี่หนูจะดูไม่เป็นกุลสตรี ก็ไม่ได้เร่งค่ะแต่ว่า ก็ไม่ได้อยากเริ่มต้นใหม่กับใครแล้วมันเหนื่อยอ่ะกว่าเราจะเรียนรู้ใครสักคนหนึ่ง 2-3 ปีถึงจะรู้ว่าเขาเป็นคนยังไงจริงๆอะไรเงี้ยแล้วปีนี้35ถ้าเลิกปีนี้เรียนรู้อีก3ปี
อืม
38มดลูกมันไม่ได้แล้วอ่ะมันแบบมดลูกมันไม่ได้แล้วอ่ะ
เราเป็นคนชอบเซอร์ไพรส์ไหมเธอคุณดาว
ชอบเซอร์ไพรส์ไหม
ชอบการเซอร์ไพรส์
อืม
เขาก็เซอร์ไพรส์
ไหม
เขาไม่เคยเซอร์ไพรส์ได้เลยสักทีอ่ะ
เขาจะโป๊ะเก่งเหรอหรือยังไง
โอ้เขาเป็นคนหน้าโป๊ะมาก
เออ
เขาหน้าโป๊ะเขาหน้าโป๊ะ
แล้วเราคาดหวังไหมว่ามันจะมี plan ที่เอ้ยมีแบบมี scene
เราอีกแล้วนะเราอีกแล้ว
เออ
มี scene ที่แบบว่าคุกเข่าขอแต่งงานอะไรอย่างเงี้ย
เดาว่าทุกคนก็คงแบบคิดว่ามันจะต้องมีวันนั้นบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าก็ไม่ได้คาดหวังอะไรกับเขานะเพราะว่าเราก็รู้ว่าเขาเป็นคนแบบซื่อๆอะ
เออ เออ
บรรยากาศในฝันจะเป็นแบบไหนคะ
ซื่อๆทื่อๆแม่คิดไปถึงบรรยากาศเมื่อกี้ยังถามเรื่องจะเลิกกันอยู่เลย
เออ
เออเรื่องแต่งแล้ว
เดี๋ยวตอนนี้ คิด
พลิกเลยใช่ไหม
ไม่เลิกก็ต้องแต่งแล้วไง
หลายอารมณ์เหมือนกัน
อ่า
ไม่ได้ฝันอะไรเลยค่ะก็คือทุกวันนี้มันก็ดีอยู่แล้วมันไม่ได้ขาดอะไรอะไรอย่างเงี้ยก็เลยโอเคค่ะ
อ่า เคยตั้งไว้ไหมว่าอยากมีครอบครัวแบบว่าในวัยเท่าไหร่ห้ามเกินเท่าไหร่อย่างเงี้ยคุณดาว
โหเราเชื่อว่าทุกคนจะเซตไว้ว่า26แต่งงาน
เออ
เออ
30มีลูก
อ่
เออ
เป็นไงล่ะ35ผู้ชายก็ยังไม่ขอเลย
า
มันแบบมันเซตไม่ได้หรอกเราว่า
อ่า
มันเซตไม่ได้หรอกค่ะก็ปล่อยให้มันเป็นตามธรรมชาติอะไรนะ
แล้ว plan ชีวิตไม่มีจริงอย่างเงี้ยนะ plan ชีวิตไม่มีจริง
จริงแผนชีวิตไม่มีจริงบอกว่าจะถูกหวยมากี่ปีแล้ว
เออ
งวดนี้ก็ยังไม่ถูกงวดหน้าบอกว่าจะถูกงวดหน้ามันก็ยังไม่ถูกเชื่อ
อ่
เออ
อ่ะเด
า
ไม่
าว่าถูกรางวัลที่หนึ่งกับแต่งงานอันไหนมาก่อนกัน
แม่
โอ้ ยากมากแล้ว
เปรียบเทียบแรงมากเลยนะ ขอแต่งงานก่อนแล้วกัน
เออ
เดี๋ยวเรื่องหวยเนี่ยเดี๋ยวทำงานเลยเดี๋ยวทำงาน
อ่า
เออ
ได้
แล้วจริงๆมีธีมในฝันมีธีมในใจหรือยังงานแต่ง
ธีมในฝันคือไม่ใช้ตังค์
เงียบ
สปอน
เงียบ
ขอสปอนเซอร์เอา
สปอนเท่านั้น
แลกลง TikTok งานแต่ง influ อย่างเงี้ยหรอไม่ได้
แต่ในแผนชีวิตเราเนี่ยมีเขาแน่นอน
นี่เออ
ก็คิดไว้ว่าจะมีเขานะคะ
แล้วเขาล่ะคะ
เฮ้ยแม่ ก็เขาก็คิดอยู่เหมือนกันว่ามีเรา
อ่า
แต่ก็
พี่แกงมาพี่แกงบอกว่าอยากแต่งนะ
หรอแต่งหน้า
มาโ
อ๋อ ก็ดีใจค่ะก็ดีใจเพราะว่าเราก็กว่าเราจะเดินทางมาถึงจุดเนี้ยมันก็ใช้เวลาเหมือนกันกว่าที่เราจะรู้สึกว่าเราได้เจอคนที่ให้ความมั่นคงในจิตใจเราเรื่องความมั่นคงในชีวิตหรืออะไรต่างๆไม่เป็นไรเพราะว่าเรามันคือหญิงแกร่ง
เออ
เรามันหาได้อยู่แล้ว
อ่า
ต่อให้หาเลี้ยงเขาเราก็ทำ
ไม่ได้สิอันนี้ไม่ได้สิ
ฉันได้ไหนมี
เราทำได้หนูทำได้
อ่า
เราสู้
แล้ววันนี้พี่แกงก็จะมาเซอร์ไพรส์ด้วยนะคะ
ไม่ได้พี่แกอยู่ญี่ปุ่น
อ่า
โอ้โห
แจ้งไม่ได้
โอเคเนาะ
โอเค
ขอบคุณค่ะ